ดนะครับก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio นะฮะวันนี้เรามาอยู่เกม GTA TARO กันอีกแล้ว หน้าตาดีใครก็รู้ว่ากูเสพยาหน้าตาอย่างนี้ เฮ้ย ไอ้ไขมันอุดตัน มึงอีกแล้วเหรอ นี่หน้าตากูกำลังซึมเศร้าอยู่เลย อย่ามากวนตีนได้ไหมไอ้ไขมัน เฮ้ย ไอ้นี่ก็อะไรเนี่ยสแลบว้าวชื่อเท่มาก เฮ้ยจะยิงกันทำไมเนี่ยไอ้ทุเรศก็จะไปยิงเขาทำไมมึงอย่ายิงกูด้วยใช่ไหมเนี่ย มึงไม่ได้ยิงมันอย่างเดียวมึงยิงกูด้วยนอนลงไปนอนลงไปอย่าลุกอย่าลุกกูบอกว่ามึงอย่าลุกอย่าลุก บอกว่าอย่าลุกเขาจะไม่ไอ้อ้วนไอ้ไขมันอุดตัน เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นะครับแก๊งผมมัน มันแย่ผมก็ไม่อยากจะทำอะไรเขาหรอกแต่ว่ามันสถานการณ์มันพาไป นะฮะท่านผู้ชม
ว่า ว่ามัน ไม่ดีนะ
ใช่ครับใช่ครับสถานการณ์มันพาไป
ผมว่าไม่ดีนะ
ดีดีมันดีมากเลยทุกๆอย่างเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ว่าสถานการณ์มันพาไป เราก็เลยต้อง อย่างนั้น จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยมึงจะจอดนานเนี่ยมันมายิงกูไอ้ไขมันอุดตันมันจะยิงกู โธ่ มึงจะไปไหนก็รีบไป ไปไหนก็รีบไป ออกจากที่นี่ก่อน ไอสัตว์เอ้ยเย็ดเป็ด ขับรถไปไหมเนี่ยขับรถโอ้ รองเท้านี่รู้เลย หน้าตาเหมือนกูนะเนี่ยเนี่ยนี่คือตีนของสถุน เมื่อสิ้นเสียงของคนสถุนแล้วก็อะไรต่อนะคุณสตาร์รัต
ไม่ครับ
วีรบุรุษจะปรากฏตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมมึงรู้หรือเปล่าเนี่ยมึงบอกใช่ใช่เนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ว่ากูพูดถึงอะไรมึงเนี่ย
สามก๊ก
สามก๊กกูพูดถึงองค์บากโอ้โห มึงนี่มั่วจริง
ผมไม่ใช่องค์บากนะ
ๆองค์บาก
องค์บากก็ช้างกูอยู่ไหน
ไม่ใช่องค์บากนี่แหละเมื่อสิ้นเสียงของคนสถุนวีรบุรุษจะปรากฏตัวนี่แฮะปรากฏตัวแล้ววีรบุรุษ เอาไม้เบบันตีหัวแม่งดีกว่า
เอาตัวก็ตีเลย
นี่ นี่นี่ อ่า อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกบอกว่าอย่าลุก
อย่ามางานนะ อย่าซ้ำ
ไอ้ทุเรศทุเรศ
ไหมครับ
ไอ้ทุเรศ
ถ้า ไม่ครับ
ทุเรศ ทุเรศทุเรศไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศ
ถ้าไม่หรอกถ้าถ้าคุณเริ่มแล้วอย่าซ้ำนะ
เฮ้ย เนี่ยไอ้นี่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 
อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าไม่อย่าซ้ำครับ
นี่ อย่าซ้ำกูจะซ้ำทำไมกูจะซ้ำไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศ
อย่าซ้ำอย่าซ้ำเดี๋ยวมันลุกมาเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาบังอาจ
มันลุกขึ้นมาพังงาดใช่ไหม มันสักอะไรวะมันลุกขึ้นมาพังงาด
สักลิงลมเลย
เฮ้ยโดนกูโดนกูไอ้สองคนนี้โดนกูเรียบร้อย
โอ้โห
ยังไงยังไง ไอ้เหี้ยมึงคิดจะเฟี้ยวกูเหรอฮะมึงคิดจะเฟี้ยวกูใช่ไหมมึงคิดจะเฟี้ยวกูใช่ไหมอ้าวลงรถมาทำไมมีลายมีลายเอ้าลาย เฮ้ยไอ้บ้านั่นมันลงรถมาเหมือนจะไฟว่ะแถวนี้กูคุมนี่ถนนนี้หัวใจข้าคลองไอ้ฝัดซบ เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มามามึงมาทำอะไรแถวนี้บัดซบเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมาทำอะไรแถวนี้วะ ฮะ What's up man อย่าให้กูเจออีกนะเดี๋ยวกูจะเตะยอดหน้ามึงไอ้โง่โอ้ยใครมาใครมาเออจะเพื่อนกูเองโอเคไขมันอุดตันไม่เป็นไร เฮ้ยอะไร เฮ้ยมึงมึงอะไรมึงอะไรไอ้ไขมันไอ้ไขมันอะไรมึงอะไรมึงฮะ เอาอยู่ดีๆก็เอารถมาให้กูบ้าเปล่า บ้าเปล่าเดี๋ยว ให้ตายเถอะ ทำไมปิดกระโปรงหน้าไม่ได้วะเออปิดได้แล้ว โอเค เราจะจะไป กินเลือดกินไม่ใช่กินเลือดกินน้ำเพิ่มเลือด โธ่นี่คือการดีฟแม่เป็นไงธรรมดาก็ทำได้กันทุกคน หยิบบ้องก่อนก่อนที่จะดูดเนื้อนี่เราต้องกินน้ำให้เต็มก่อนเลือดนี่นะจะบอกไว้ อะดื่มดำหนึ่งแก้วเขาเรียกว่าหนึ่งกระป๋องสองกระป๋อง อะแล้วก็สามกระป๋องแล้วก็สูบกัญชา เป็นไงดีไหม ของมันดี เฮ้ย ใครวะ ไอสัตว์แกเป็นใครบัดซบเฮ้ยแกเป็นใครวะแกเป็นใครแกกล้าดีไงแกกล้าดีไงแกกล้าดียังไง กล้าดียังไงไอ้ทุเรศเฮ้ยแตงโมไงเหรอมิสเตอร์แตงโม <laughs> ว่าไงพวกฉันขอไปด้วยได้ไหม นายนี่ช่างใจกว้างกับฉันจริงๆเลยนะ ถึงเราจะหน้าตาเหมือนกันแต่นายไม่ควรจะกว้างอย่างนี้กับทุกคนนะ ทุกคนไม่ใช่คนดีเหมือนฉันรู้ไหม เฮ้ยดูหน้าตากูซะก่อนหน้าตากูนี่จริงใจหันหน้ามา เอ้ย การพิมพ์แบบ ไอ้นี่มันทำยังไงวะแบบพิมพ์ให้มันหันหน้าอย่างเดียวเนี่ย hand move แบบนี้ไหมให้มันหันหน้าตรง ยังไงวะ H A H E A D move แบบนี้ใช่ไหม เออนี่ไงอ๋อท่อนี่คือหน้าตาของเรานะครับ มองไปข้างหน้าด้วยความเที่ยงตรงสุขุมนุ่มลึก มองไปแม้ว่าจะเห็นอะไรก็ตามแม้ว่าจะกระจกแตกเขาก็ไม่กระพริบตา เขามองที่ข้างหน้าเขามองไปข้างหน้าแล้วก็จะก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่ยอมหยุดถอยหลัง ใครขี่ผ่านว่าโอ้เด็กกูนึกว่าเด็กแว้น เฮ้ยไอ้ไหนมันยิงข้างหลังอ่ะไอ้บ้านั่นอ่ะ ให้ตายสิมันยิงเราอย่างนี้ได้ไงวะลงไปไฟมันดิ ไอ้สัตว์ กล้าดีไงยิงกูอย่างงี้ฮะ มึงกล้ามากมึงจะดวลลูกซองกับกูเหรอมึงจะดวลลูกซองกับกูเหรอฮะ มึงจะเอากูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมไอ้เด็กเปรตมาโดนไปดอกหนึ่งแล้วยังไงต่อเอากูโดนลุมเหรอเนี่ยบัดซบ กูนึกว่าไอ้ข้างๆจะไม่ช่วยมันนะนึกว่ามันจะอีมันช่วยกันเฉยเลยทุเรศเอ้ย เฮ้ยมึงจะยิงเขาทำไมเนี่ยเนี่ยเพื่อนกันแท้ๆเลยแก๊งเดียวกันจะยิงทำไม โธ่ อ่ะไอ้ไขมันอุดตันแม่งจะเอากูด้วย รถหมดผมว่าละรถมาแป๊บเดียวรถก็ไปนะครับคำคมของเราก็คือรถมารถก็ไป นะฮะผมจะบอกให้ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเอ้ยนี่ไงโอ้โหเจอรถโคตรโชคดีอะบอกให้ ได้รถมาแล้วครับตอนนี้ไปเนี่ยโอ้โหโชคดีหรือโชคร้ายวะเนี่ย กูไม่อาจจะพูดได้เต็มปากว่าโชคดีนะก็เหมือนจะโชคดีนะ แต่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยขับยากชิบหายแต่ไม่เป็นไรเรามีเทคนิคการขับรถคันโอ้โหใครโดนชนลอย เดี๋ยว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 กูไม่ไปทางนั้นแล้ว กูเลี้ยวขวาหน่อยนึงแล้วกัน โอเคครับผม อันดับแรกเราต้องเอารถไปซ่อมไปเปลี่ยนป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียน ห่วย อ่า อย่างนี้ก็ได้นะ What's up man? เฮ้นายจะไปไหนอ่ะ ฉันจอดขวางรถนายอย่างนี้นายก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันต้องการจะ duel กับแก ฉันต้องการที่จะ duel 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 กับกูลงมานี่ลงมานี่ ลงมาเปิดฉากยิงก่อนเลยนี่นี่เอ้ยใครแม่งโอ้โหแม่งช่วยกันไอ้โจ๊กเกอร์มึงต้องโดนกูไอ้โจ๊กเกอร์เสดยไอ้สีม่วงนี่ก็ไปช่วยมันเหมือนกันเลยเนี่ยกูนึกว่ามึงจะลงมาช่วยกูไอ้ทุเรศ ได้ ในเมื่อไอ้พวกนี้มันเปรี้ยวกับฉันนะ ฉันไม่อยากจะรังแกใครหรอกแต่ด้วยหน้าตาอันโหดของฉันเนี่ยเดี๋ยวเจอแน่ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ รู้สึกแบบนี้มานานละ เฮ้ยเพื่อนฝูง เมื่อกี้ฉันโดนลุมเว้ย มีใครจะช่วยเราได้หรือเปล่านาย เมื่อกี้โดนลุม ไอ้พวกแก๊งสเปิร์ม เอามันเปล่า เฮ้ย skin นี่เหรอสองสามศูนย์ไงโธ่ เดี๋ยวพาไป ตามมาเด็กๆตามมาเร็วสิบัดซบาย เอาละพอดีเลยมีรถพอดีเลยมาขึ้นคันนี้เลยอ่าฉันจะพานายเป็นแก๊งเดียวกันกับฉัน แล้วเราก็จะไปด้วยกัน ไหนดูหน้าตาดูหน้าตาดิโอ้ยใส่แว่นสีชมพูไอ้สัตว์มึงเป็นอาเบะปะเนี่ย ใส่แว่นสีชมพูไม่ใช่อาเบะเสมอไปนะเขาอาจจะเป็นแบบว่า อ่า คนที่ โหดร้ายนะครับแต่ว่าแต่งตัวเป็นตัวตลกอย่างนี้นะฮะ ว่าไงพวกเฮ้ยบวกกันอยู่ตรงนี้กันเหรอฉันมาช่วยแล้วมาซบเอ้ย มันหนีไปไอ้โจ๊กเกอร์นี่แหละไอ้สองตัวนี้แหละใช่ ใช่เรามาว่ะไอ้คนขายไก่นี่เอากับเขาด้วยเหรอคนขายไก่มึงเอากับเขาด้วยเหรอคนขายไก่ไอ้สัตว์ไอ้เลือดแม่งเหลือหนึ่งอ่ะจัดการแม่งดิบ้าจริง จะพาเพื่อนไปเปลี่ยน skin ก็ไม่ได้ไป ไอ้ห่านี่แก๊งสเปิร์มกูจำหน้ามันได้แล้วไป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 พวกเราไป ไม่ยอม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 อย่างนี้ไม่ยอม นี่เอาคันอื่นก็ได้วะ มา บอกตรงๆเลยไม่ยอมไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมเจอกูแน่ไม่ยอมมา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 ได้เลยเจอกันอีกรอบไอ้ทุเรศ ไอ้คิดว่าแกเฟี้ยวงั้นเหรอได้นี่ปาดขวา ยกล้อนิดหน่อยปาดยกขึ้นไป นี่แหละหน้าแก๊งสเปิร์มน่ะ ข้ามาแล้วบะซบ ใครเจ๋งสุดใครเจ๋งสุดเจอไอ้โจ๊กเกอร์มึงลงมามึงลงมาเลย มึงลงมาเลยมึงลงมาเลยมึงลงมาเลยมึงลงอะไรอะไรอะไรเอาให้โอ้โหหลุม นึกว่าจะเจอหนึ่งคนบ้าเอ้ยไอ้ข้างหลังไม่ยิงเราหลังหักเลยถือลูกซองด้วย บ้าจริงเลือดกูลดแบบไว ลองใจเย็นกว่านี้นะไอ้ไขมันกูไปด้วยไอ้ไขมัน ไอ้สัตว์กูไปด้วยดิ โอ้ยเหี้ยไปไขมันไปเลยไขมัน เอ้ยเฮ้ยไอ้บ้านั่นมันเป็นคนที่จะเปลี่ยน skin นี่หว่าแต่อย่าไปพึ่งไปลุยกับมัน เราจะลุยแก๊งสเปิร์มก่อนสเปิร์มสเปิร์มสเปิร์มไปหาสเปิร์ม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 ดิสเปิร์มมึงรู้จักสเปิร์มป่ะไอ้เหี้ยไอ้อ้วนกูจะไปลุยกับแก๊งสเปิร์มกูจะไปบวกกับแก๊งสเปิร์มไอ้อ้วนมึงจะพากูไปไหนไอ้อ้วน โธ่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไปตรงไป เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเต็มกำลังซ้าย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 ดิซ้ายดิไอ้อ้วนมึงซ้ายดิวะฮัลโหล ทำไมมึงขับรถอย่างงี้วะไม่เป็นงานเลยทุเรศเอ้ย แกเป็นเด็กฝึกงานหรือไงวะแกมาเข้า Grove Street ได้ไงเนี่ยเล่นกากๆอย่างเงี้ยถามจริงเถอะฮะ มันบ้ามาก ยากุซ่าอย่ายิงนะจะมาช่วยเฮ้ย ไปยากุซ่าไอ้อ้วนไอ้ไขมันอุดตันมึงจะไปยากุซ่าหรือไม่ไปฮะ ไป นั่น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 เอาบอยไปนี่มันคนละทางแล้วไอ้อ้วน ท่อ อะไรของมึงวะเนี่ย อะไรของมึงไอ้อ้วนกูขอรถมึงแล้วกันกูไปละไอ้สัตว์กูไปละอ่าไม่อยู่ละไอ้อ้วนมึงวิ่งกลับเอาแล้วกันนะจ๊ะไปละ baby bye bye ไปดูที่แก๊งสเปิร์มดีกว่า กูไม่มีธุระกับแก๊งยากุซ่าตอนนี้กูมีกับแก๊งสเปิร์มเนี่ยไอ้โจ๊กเกอร์ตัวโลดก มันบังอาจ ทำกับเราอย่างนี้ มันมาทางนี้ใช่เจอมันแล้วมาดิเอาเชี่ย มาแน่จริงมึงลงมาไฟกู มึงลงมาไฟกูเลยแน่จริงอ่ะมึงลงมามึงลงรถก่อนดิแน่จริงมึงลงรถก่อนดิแน่จริงมึงลงดิ มึงลงดิแน่จริงมึงลงดิ มึงลงมึงลงรถดิแน่จริงอ่ะมึงลงรถดิฮะลงรถมาดิ กูให้มึงลงรถอ่อนกูต่อให้มึงลงรถก่อนเนี่ย มึงลงรถก่อนดิวะ โอ้เย็ดเข้ยกล้อด้วยไม่ธรรมดา มึงลงรถก่อนดิอ้าวมึงลงรถก่อนดิมาดิ เอาเอาเอาประมาทกูแล้วประมาทกูแล้วมึง ที่จริงฉันก็ไม่อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ ไอ้ทุเรศนั่นบ้าเอ้ยมันห้าวไงมันห้าวมันก็เลยต้องจบแบบนี้ เฮ้ยเหมือนว่ามันจะลุกขึ้นไป สูบกัญชาเป่าใส่หน้าแม่งนี่ นี่แกจะไปไหนอ่ะ ลงมาลงมาลงมา จะไปไหนฮะ แกจะไปไหนวะลงมาดิ มึงลงมาเลยเลยมึงจะไปไหนกูถามมึงว่ามึงจะไปไหนฮะ กูไม่ให้มึงไป อย่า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 มาทะลึ่งกับกูกูมีอาวุธนะเว้ย จะไปไหนจะไปไหนกูไม่ให้ไปฮะ กูบอกว่ากูไม่ให้ไปอ่ะ มึงเข้าใจกูปะเนี่ยอาจจะจะจะมาต่อยกูดิ อะไรของมัน ดูกัญชาละไอสัตว์มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะเป่าใส่หน้ามึงดิ เห็นควันกัญชาหรือเปล่า นายทำให้ควันกัญชามันเสื่อมเสียมันฟุ้งเนี่ยเห็นไหมมึงจะไปไหนฮะกูไม่ให้มึงไปกูไม่ให้มึงไป วิ่งไปดิ หันหลังแล้ววิ่งไป หันหลัง กูบอกให้มึงหันหลังแล้ววิ่งไปไอ้ควายเฮ้ยนั่นนั่นนั่นยังจะมาตามกูอีก กูบอกให้มึงหันหลังแล้ววิ่งไป นั่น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 จะไปไหนมึงจะไปไหนฮะกูบอกให้มึงหันหลังแล้ววิ่งไปไงฮะ นั่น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 น่ะจะไปไหนนั่นน่ะนั่นน่ะ มึงจะไปไหนเล่า ฮะ นั่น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 หันหลังแล้วก็วิ่งไปนั่นแหละนั่นแหละอาจจะปะนี่ไง นี่ไงกูยิง เรียบร้อย ทีหลังแกก็อย่าเปรี้ยวกับฉันละกันถ้าแกไม่อยากเจอฝันร้ายแบบนี้อีกแล้วก็นะ <laughs> นี่คือใครรู้ไหมนี่คือบักหำเปียก ควงลูกซอง ไอ้สองมือลูกซองหกศพ เอาละเราจะไปกันที่แก๊งยากุซ่าอย่างที่เราต้องการนะครับแค่นี้ก็พอใจละได้แกล้งไอ้แก๊งสเปิร์มนะฮะ ลุยแก๊งยากุซ่านี่สามารถที่จะขี่ผ่านโรงพยาบาลทะลุไปถึงได้เลยนะฮะ มาณจุดนี้ อ่าทางนี้เลยสามารถทะลุแก๊งยากุซ่าได้เลยนะฮะเนี่ยผ่านโรงพยาบาลแล้วก็ ต้องเข้าไปเติมเลือดก่อนสิบ้าเอ้ย ให้ตาย ลืมเรื่องนี้ได้ไง เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด นั่นใครวะน่ะ เอช พี ป้าบเรียบร้อยครับเลือดเต็มครับผมสูบกัญชา เรียบร้อย เฮ้ยอะไรวะน่ะนั่นมันบ๊อบมาเล่ บ๊อบมาเล่มาทำอะไรแถวนี้วะบ้าเอ้ย ดีนะที่ไม่เจอมันก่อนนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูแก๊งยากุซ่ากัน มีอะไร เฮ้ยไอ้บ้านี่มันบุกแก๊งยากุซ่านี่วาไอ้บัดซบ เฮ้ยพวกแกทำอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่นี่จิมมี่จิมมี่ใช่ไหมนายคือจิมมี่หรือเปล่า ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้โอ้โหมันอยู่แก๊งนี้กันหมดเลยเหรอวะเนี่ยไม่อยู่แก๊งยากุซ่ากันหมดเลยไอ้พวกแก๊ง โกสตีเมื่อก่อน มันเป็นเรื่องเศร้า แต่ก่อนเราเคยเป็นเพื่อนกันมานะแต่ตอนนี้ฉันต้องโดดเดี่ยว อยู่ในแก๊งนี้คนเดียวนี่มันอะไรกันวะทำไมต้องทิ้งกูไว้ที่แก๊งนี้คนเดียวด้วย ไอ้พวกทรยศกูจะไล่ฆ่ามึง ได้เจอกู ไม่มีแล้วเจ้าใครอยู่ข้างหน้าแก๊ง เอ้ยนายจะยิงกันทำไมเนี่ยเอ้ยนี่ไม่ได้อยู่แก๊งเรานี่หว่าไอ้บ้านี่ แมวหน้าพวก ไอ้บ้านั้นมันยิงเราก่อนนะมันยิงแก๊งเราก่อน นี่รถใครเนี่ยอยากจะรู้ เฮ้ยคันนี้คันนี้ไอ้อ้วนไอ้ไขมันอุดตัน อย่างน้อยเราก็ยังมีรถนี้อยู่ใช้รถนี้ได้มา ทำไมรถคันนี้มันดูคล่องแคล่วจังวะ เฮ้ยรถแรง เฮ้ยรถคันนี้แรงว่ะเนี่ยรถสปอร์ตแรงเลยนะเนี่ยโอ้ของเจ๋งว่ะจีจี เจ้าเลยแบบเนี้ยอ่ะเฮ้ยอาปิดอาปิดมาเลยเดี๋ยวเราจะไปที่แก๊งยากุซ่ากันบัดซบ แกเป็นไงบ้างอะฮะไอ้ไขมันอุดตันแกเป็นไงบ้างแกดูเครียดๆนะ แกเป็นอะไรของแกวะบอกฉันได้ฮะพ่อแม่ไม่ให้เงินค่าขนมหรือไง บัดซบเอ้ย แกได้กินข้าวหรือเปล่าเมื่อเช้าทำไมหน้าแกนิ่งอย่างงี้วะ แล้วทำไมต้องเอาหมวกมาปิดตาด้วยเอาผ้าปิดตาทำไมนายไม่ต้องเขินฉันหรอกนะ โอเค เราจะพาเอ้ยมึงโดดลงทำไมเนี่ย อ๋อ มึงอยากมีชีวิตส่วนตัวหรือไง อย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะถ้าไม่อยากตายอ๋อมันจะเอารถของมันเองนะโอเคเราแยกทางกันแค่นี้แล้วกันไอ้ไขมันอุดตันถ้าแกไม่อยากมาร่วมทางกับฉันก็ไม่เป็นไร เอาละ บวกแม่มเลย เฮ้ยจับปะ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 จุปะจุปะจุปะจับปะจุปะจุปะจับจี อาฮะอาฮะเย่อาฮะอาฮะเย่อาฮะอาฮะเย่เฮ้ยกูไปด้วยไอ้อ้วนเขาจะยิงกูทิ้งแล้วเนี่ย บ้าเอ้ยนี่มันสงครามชัดๆเลย ฉันบอกแกไว้เลยนะแกอย่ามาอยู่แถวนี้นะไอ้อ้วนนะแกเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มันยิงกันเละเลยอ่ะ บ้าเอ้ย หน้าตากูซึมเศร้าเลยได้เห็นเหตุการณ์เมื่อกี้ มันเป็นเรื่องที่เศร้าเพื่อนนะ ฉันก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะตอนนี้ สูบกัญชาดีกว่าสูบกัญชาดีกว่าเพื่อน คลายเครียดได้ทุกอย่างมันเยียวยากันได้นี่สูบแบบนี้นะนายทำแบบฉันเนี่ย แล้วก็ปล่อยควันให้มันลอยไปอย่าไปสนใจอะไรมาก โอเคนายมาทำอะไรแถวนี้ไอ้ไอ้ไขมันอุดตัน ฉันขอรถคันนี้ได้ไหมไอ้ไขมัน กูไปละ เฮ้ยมึงอย่ายิงกูเดี๋ยวไขมันเฮ้ยไขมันบ้าเอ้ยโอ้โหยไอ้ไขมันมันไปซื้ออะไรโอ้โหกูแย่งรถแค่นี้มึงถึงกับยิงกูเลยเหรอบ้าเอ้ยไอ้ไขมันมันบ้าไปแล้วมันบ้าเลือดเกินไปแล้ว ฉันจะไล่ฆ่าคนที่อยู่ตรงหน้าอูใครเจ๋งสุดเจอได้ใครเจ๋งสุดเจอฉัน ไอ้นั่นมันเลียนแบบ skin กูมึงตาย กูบอกคำเดียวเลยมึงตายมึงตายนี่ไงมึงล้มแล้วมึงล้มแล้วมึงตายล้มเท่ากับตายนี่คือโลกแห่ง จี ที เอ การล้มเท่ากับการตายของเจ้า ไอ้บ้านะมึงยิงเซามึงยิงเขาซ้ำทำไมฮะ ล้มไปสามศพนะเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้โจ๊กเกอร์ไอ้โจ๊กเกอร์บ้าเอ้ยแกคิดว่าฉันเป็นไก่ฮะโจ๊กเกอร์ ฉันนี่ยิ่งกว่าโจ๊กเกอร์ซะอีก ฉันใครรู้ไหมฉันคือหำเปียก แห่งดงงูเห่า <laughs> ไม่อยากจะขี้โม้ฉายานี่หรอกนะแต่ฉันได้มาไงรู้ไหม ฉันไปเยี่ยวในดงงูเห่าแล้วก็โดนงูฉกหำเอ้ยไอ้บ้านี่มันคิดจะเล่นอะไรกับฉันเนี่ยเอาจะบอกเอ้ยบ้าเอ้ยนี่มันมีลูกซองรัวเหรือเนี่ย ไอ้ทุเรศนี่มัน มันรวยนะมันเอา point ไปซื้อปืน item shop กัน donate โอ้กูมีอยู่ สามพัน point ซื้อปืนส่วนตัว Desert Eagle ยังซื้อไม่ได้เลย นะครับ เดี๋ยวขอเก็บ point อีกสัก สองพันเนี่ยถ้าเติมบัตรห้าสิบกูได้เลยนะ ห้าพัน point เนี่ย แต่ว่า ตัวนี้เราต้องเล่นแบบไม่เติมนะฮะเดี๋ยวน่าจะมี part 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 ที่ห้าสิบกูเติมดีไหมวะเติมห้าสิบทู part ที่ห้าสิบ มึงจะมึงจะแย่งรถกูทำไมฮะ ไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะที่แกจะมาแย่งรถฉันอย่างงี้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยขี้หักในตายแน่เลยกูเลือดกูเหลือศูนย์เอ้ยมันจะช้ำในตายนะเนี่ยรีบสูบเนื้อเร็ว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 โอ้ย เกือบช้ำในตายอ่ะ ดีนะตัวละครเรายังแข็งแข็งแบบ ไม่ยอมตายอ่ะเอาเป็นว่าคือ คืออึดอ่ะอึดโดนยิงจนเลือดหมดแล้วบางทีตัวเรามันก็สามารถที่จะอึดได้ จะไปไหนพี่ชาย ฮะ วิ่งอยู่คนเดียวจะไปไหนฮะ <laughs> มันช่างตลกจริงๆเลยนะเห็นคนวิ่งอยู่กลางถนนเนี่ย มันช่างตลกนายรู้ไหมว่ามันตลกแค่ไหนมันตลกมากมันตลกโคตรตลกเลยว่ะเพื่อนนี่ไง สูบเนื้อก่อน ฉันจะสูบกัญชาแล้วก็ปล่อยมือขับรถแบบนี้ใครจะทำไมฮะ พ่นควัน ว้าว ไอ้แก๊งฟาร์มมาทำอะไรอยู่แถวนี้วะเฮ้ยแน่จริงก็จอดรถสิไอ้กรวกไอ้ทุเรศฉันเลือดห้าสิบฉันต่อให้เอาเปล่า แกจะเอาหรือเปล่าฉันต่อให้เลือดฉันห้าสิบไอ้เวรเอ้ยคล่องตัวคล่องตัวไอ้สัตว์นี่คล่องตัวจริงด้วย ไม่น่าต่อให้เลยกูน่าจะไปดูดกัญชาให้เลือดแม่งเต็ม โอเค ไอ้พวกนี้แม่งมีบ้องกัญชาทองคำทุกคนแหละ บัดซบ อะโธ่ รถคันนี้ฉันขอแล้วกันเพื่อนฉันขอนะถือว่าฉันขอ นะให้ฉันได้ไหมแค่นี้ นะให้ฉันไม่ได้หรือไงวะเพื่อนกันแค่นี้โถเอ้ย skin เหมือนกันแท้ๆ เอาละหยิบบ้อง ดูเนื้อ สุดยอดแค่นี้ก็ขับรถปล่อยมือได้แล้ว อ๋อ มันดีเพื่อนมันดี ฉันรู้สึกดีทุกครั้งเวลายัดบ้องเข้าใส่ปาก มันเหมือนว่าความสุขกำลังจะตามมาทีหลัง ใช่เราอยู่ใกล้แค่นี้เอง ความสุขที่หาซื้อได้ฮึบ เฮ้ยเจ้าปะปะปะเจ้าปะเจ้าอะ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 จุกรู จุกรูโอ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  มาสิไอ้บัดซบแกจะไปไหนแกจะไปไหนใช่คนเดิมหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะเอ้ยไอ้โจ๊กเกอร์มาดิไอ้โจ๊กเกอร์มึงจะไปไหนโจ๊กเกอร์มึงลงมานี่เหยียบหน้าแม่งลงมานี่ ลงมานี่โจ๊กเกอร์ลงมานี่โจ๊กเกอร์ลงมานี่จะปะจะปะจูอาฮะเยี่ยเอ้ยไปไปไปเดโอ้ไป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 โอ้ใจเย็น ฉันไม่อยากจะทำอย่างนี้เลยนะกูเพ่นก่อนละกูเดี๋ยวเขามาเอาคืนไอ้สัตว์ได้กระทืบให้แม่งด้วยสิบแปด เฮ้ยจะมาไอ้ไอ้ไอ้ไข่ไอ้จะโอ้โหมาเพียบเลยกูปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูรอดไอ้เชี่ยน้ำมันหมดไอ้สัตว์ไอ้ น้ำมันหมด แม่งเอ้ยกูเพ่นแล้วน้ำมันหมดไอ้สัตว์โอ้โหอยู่ใกล้ๆกันเลยนะเนี่ย แถวนี้มีรถฟรีครับผมจะบอกให้นี่รถฟรีอยู่แถวนี้เพียบเลยดูเนื้อแป๊บ เลือดกูเหลือสามสิบ อ๋อเฮ้ยชิบแม่งตามมาเช็ดแค่กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว ปล่อยกูเถอะเพื่อนฝูงจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยเลือดเหลือหก กูไม่ยอมกูไม่ยอมตายกูโคตรคนไม่ยอมตายเว้ยไอ้สัตว์มาดิมาดิกูจะเหินออกไปข้างนอก ปราบเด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  โอเคเย่อ๋อฮะ What's up man ดูเนื้อก่อนอ่าเลือดขึ้นมาสามสิบ สบายใจมีกัญชามันก็ดีอย่างนี้นะผู้ชมเนี่ยมันดียังไงอ๋อแบ่งให้ดูนะครับ <laughs> โอเค เราจะไปหาไอ้สีชมพูนั่นรู้สึกว่ามันจะห้าวมันเคยยิงเราไปครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเลือดเรามีห้าสิบ ไอ้พวกเกียวเฟี้ยวนักหรือไงวะไอ้ทุเรศ เจ๊ไอ้กูขอโทษอือหือ สูบกัญชาแป๊บ เหลืออีกห้าวิถึงจะสูบได้ งั้นเหรอ โอเค สูบเลือดแค่นี้ก็เหลือเฟือละที่จะบวกกับไอ้พวกทุเรศพวกนี้ มาเซ มาเซโอ้โหดับไปหนึ่งแต่อีกหนึ่งแม่งยิงกูตายได้ไอ้แก๊งสีชมพูนี่ใช่ไหม แกเจอฉันได้ไอ้ทุเรศ <laughs> แกมันก็ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่หรอกนะ เจอกันรู้สึกว่า <coughs> เฮ้ยเฮ้ยมาถึงนี่เลยละไอ้ไอ้ไอ้โจ๊กเกอร์ตัวตลกแกมันตัวตลกจริงๆเลย เฮ้ยบัดซบ มีใครจะเอาอีกไหมไอ้พวกเวรได้กระทืบให้ด้วยกูกระทืบให้ด้วยพันหนึ่งจุ๊บจุ๊บนี่ไงกูกระทืบให้ด้วยกูกระทืบให้ด้วยนะครับเอานะตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะฝากกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน See you again จุกรูบ๊ายบาย